ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับใน ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแบบฝึกหัดนีโอคลาสสิก6พยางค์นะครับวงเล็บยกนิ้วต่ำๆนะครับ สำนักนี้จะไม่ยกนิ้วสูงนะครับต้องยกนิ้วต่ำๆนะครับไม่มีปลาหมึกนะครับ นะครับสำนักของเรานะฮะจะไม่มีปลาหมึกไม่มีต้มยำปลาหมึกให้เห็นนะฮะนิ้วจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ สายปั่นนะฮะ นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ lick 6พยางค์นะครับที่เด็กๆฝึกได้ผู้ใหญ่ฝึกดีนะครับคนสูงอายุก็ฝึกได้ผู้หญิงฝึกได้นะครับผู้ชายก็ฝึกดีนะครับฝึกได้หมดนะครับทุกเพศทุกวัยขอให้มีใจนะฮะขอให้มาแต่ตัวด้วยหัวใจนะฮะเอา pick มาด้วยนะฮะ นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำ lick คาเบต2ชั้น6พยางค์นะครับในแนวนีโอคลาสสิกนะฮะ lick นี้นะถ้าเล่นไปนะฮะรับรองโอ้โห สาวกรีดวัวตายควายล้มเลยฮะรับรองโอ้ยมีแต่คนชอบนะฮะมาดูนะครับ lick นี้เวลาเล่นเร็วๆเป็นยังไงมาดูนะครับ มาดูผมนะครับ พร้อมนะ โอเคนะครับ lick นี้เป็น lick 6พยางค์นะครับในแนวนีโอคลาสสิกนะครับ จะพาเล่นช้าก่อนนะครับมาดูนะครับเล่นช้านะครับเล่นยังไงดู tab นะครับดูโน้ตนะ ยกนิ้วต่ำๆด้วย ดูนะจ๊ะเล่นยังไงนะจ๊ะดูนะ เริ่มที่สาย6นะครับ ช้าๆนะครับ ตอนจบทางนิ้วนะครับ นิ้วก้อยช่องที่16เสียง G sharp นั่นเองนะเสียง G sharp นะครับเอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ6พยางค์นะครับจะ ดีไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ยกนิ้วต่ำอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะยกนิ้วต่ำด้วยเอาใหม่นะครับ สายหนึ่งนะครับ นิ้วก้อยช่องที่16นะครับ นะครับเวลาถ่างนิ้วให้ระวังนะครับค่อยๆถ่างนะครับไม่ต้องยกอะไรสูงมากคราวนี้นะครับผมจะเล่นเป็น3พยางค์นะครับดู3พยางค์นะครับ ท่านผู้ชมจำไว้นะครับว่าเวลาฝึก6พยางค์ต้องเริ่ม ลดลงมาเป็น3พยางค์ก่อนนะครับถ้า3พยางค์คล่อง6พยางค์ก็คล่องนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับถ้าเล่น3พยางค์คล่องแล้ว6พยางค์เราสบายครับมาดู3พยางค์นะครับ3พยางค์นะครับความเร็ว120นะครับ3พยางค์ ช้าๆนะครับ นะครับลูกนี้เป็นลูกของนีโอคลาสสิกนะครับถ้าเล่นแบบนี้ สาวๆก็ยังจะอาจจะไม่มองเท่าไหร่นะฮะถ้าเพิ่มความเร็วขึ้นก็อาจจะมองนะฮะคราวนี้สมมุติว่าท่านผู้ชมเล่น3พยางค์คล่องแล้วอยากจะยกระดับความน่ากลัวเป็น6พยางค์แบบความเร็วนะฮะมาดูนะครับว่าเล่นยังไงดู tempo จริงๆนะครับความเร็ว120นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ นะครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่อิงวี่ชอบเล่นบ่อยนะฮะลูกนี้นะรู้สึกว่า ผมจะรู้สึกได้ยินบ่อยนะลูกนี้นะครับเนี่ย นะฮะก็ท่านผู้ชมลองไปฝึกดูนะครับ ก็ถ้าผมมีผิดพลาดด้านระบบเสียงแสงสีหรือเล่นช้าไปนะครับหรือเล่นไม่ชัดหรือเล่นยังไม่ดีพอก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องทุกคนนะครับในการฝึก lick นะครับ เวลาเล่นถังนิ้วนะครับระวังด้วยนะครับระวังเจ็บปวดนะครับนี่นะครับหลังจากนี้ นะฮะก็ลองฝึกดูนะครับ วันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับที่ผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้าก็จะนำเกี่ยวกับสาระดีๆนะครับในการฝึกกีตาร์มาพัฒนาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่จะได้เรียนรู้กันนะครับก็ถ้าระบบแสงสีเสียงไม่ดีอะไรก็ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าได้งบมาก็จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ผมป๊อป เดอะ มูนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ